ค่ะ เรามารีวิวด้วยคุยกันด้วยเนาะเรามารีวิวเหรียญแล้วก็คุยกันด้วยค่ะ นะคะให้ชมให้ชมเหรียญพดด้วงนะคะ เม็ดพดด้วง แล้วก็แล้วก็มาคุยกันนะคะ ช่องทางการติดต่อส่งขายของป้านาถนะคะ ก็จะอยู่ส่วนมากเลยป้านาถใช้ที่อยู่ไว้ไว้ไม่ใช่ที่อยู่ค่ะ เป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใต้ใต้คลิปนะคะ ส่วนมากจะอยู่ที่คลิปสั้น แล้วก็ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ทักไปหาใครป้านาถไม่ทักแน่นอน และ ไม่ติดต่อไปใครแน่นอนไม่ออกรับนอกสถานที่ไม่ไปรับถึงบ้านค่ะ คนที่จะขายป้านาถต้องมาที่ร้านเท่านั้น หรือไม่ก็ add ไลน์เพิ่มเพื่อนมาแล้วคุยติดต่อส่งดูรูปภาพแล้วส่งกันนะคะ คือเพิ่มเพื่อนถ่ายรูปส่งมาให้ดู ตกลงราคาได้ราคาพอใจจะขายหรือไม่ขายก็เรื่องของเจ้าของอะเนาะตามแต่เจ้าของ ถ้าต้องการขายก็แจ้งมาป้านาถก็ให้ที่อยู่ไปของถึงนะคะ ส่งของมาแบบนี้ค่ะ ของถึงโอนเงินทันทีนะคะ ไม่มีการทำใบใดทั้งสิ้นไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะคะ ขายของให้ป้านาถไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว ห้ามโอนเงินให้ให้ผู้ซื้อเด็ดขาดทุกกรณี นะคะจำไว้เลยห้ามโอนเงินเด็ดขาดทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นค่าทำใบค่าประกันค่าอะไรทั้งหมดไม่มีไม่มีอะไรเลยนะคะ ระวังนะคะ ถ้าใครแอบอ้างให้โอนเงินแสดงว่านั่นแหะคือมิจฉาชีพค่ะ ช่องจริงจะไม่มีคนรับจริงทุกร้านเลยค่ะ จะไม่มีใครให้โอนเงินแน่นอน ตอนแรกเขาจะไม่บอกให้โอนเงินหรอกค่ะ เขาก็จะล่อหลอก ด้วยกลวิธีการต่างๆ ให้เราตายใจอ่ะนะคะ จะคุยอะไรก็คุยไปได้พอถึงขั้นโอนเงินก็เลิกคุยเลยนะคะ ก็อย่าไปคุยต่อค่ะ ถ้าถ้าถ้าให้โอนเงินก็คือไม่ต้องโอน เพราะ การโอนเงินคือมิจฉาชีพค่ะ ไม่ใช่ช่องจริง ไม่ใช่คนรับจริงนะคะ ค่ะ คนถามป้านาถมาเยอะค่ะ คนจะถามมาเยอะมากเลยว่ารับซื้อจริงไหม รับเอ่อแน่จริงมารับถึงบ้านสิอย่างนั้นอย่างนี้ป้านาถไม่ไปค่ะนะคะ ไม่ไปและ ใน inbox ป้านาถก็ไม่ไม่คุยนะคะ ในในข้อความอะค่ะ ในแชทอะเขาเรียกแชทใช่ไหมในแชทในแชท Facebook ป้านาถก็ไม่ไม่ทักนะคะ ไม่คุยไม่ตอบไม่ถามใครทั้งหมดนะคะ ในแชทในแชทจะไม่มีนะคะ เพราะท่านฉะนั้นถ้าใครทักแชทไป ไม่ใช่ป้านาถแน่นอนนะคะมิจฉาชีพชัวร์ป้านาถจะไม่ทักแชทใครจะไม่ติดต่อทางข้อความ inbox ใดๆทั้งสิ้น ช่องทางการติดต่อของป้านาถก็คือแอปเขียวเท่านั้นนะคะป้านาถก็จะให้ลิงก์ให้ คิว อาร์ code เบอร์โทรค่ะ ติดต่อได้ทั้งหมดเลยทั้งกดที่ลิงก์ก็ได้เพิ่มเพื่อนมานะคะ หรือสแกน คิว อาร์ code ที่นามบัตรก็ได้เพิ่มเพื่อนมา หรือโทรศัพท์ก็ได้ โทรศัพท์ก็มีทั้งของป้านาถและของทีมงานนะคะ คิว อาร์ code เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวก็มีทั้งของป้านาถและก็ของทีมงาน เบอร์โทรนะถ้าโทรหาป้านาถนะคะลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดอ่ะถ้าป้านาถไม่รับเพราะป้านาถไม่ค่อยมีเวลาป้านาถยุ่งนะคะไม่รับก็โทรอีกเบอร์หนึ่งที่ตองเก้าอะค่ะลงท้ายอันนั้นรับแน่นอนนะคะเบอร์ทีมงานเบอร์น้องๆค่ะเขาเขาเขาตอบได้ทุกอย่างค่ะเขาเก่งกับป้านาถเองนะคะเรื่องเหรียญ เหรียญเก่าเหรียญที่ระลึกอะไรเงี้ยค่ะเขาเขาจะเก่งกับป้านาถอีกนะคะคุยได้เลยนะคะเป็นอันเดียวกันแหละค่ะ ทำอยู่ด้วยกันนะคะเขามาช่วยป้านาถค่ะน้องเขาเขาเก่ง ถ้าป้านาถทำคนเดียวเมื่อก่อนทุกคนก็รู้นะว่าป้านาถไม่รับโทรศัพท์ไม่รับโทรศัพท์ใครเลยพอมีทีมงานมาช่วยแล้วนะคะก็มีรับโทรศัพท์มีช่องทางให้ติดต่อเยอะขึ้นนะคะ ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างให้โอนเงินเท่านั้นเลยค่ะนะคะ อ่ามาดูกันมาดูเหรียญกันอันนี้คุยกันถึงขั้นตอนวิธีการติดต่อแล้วเนาะคราวนี้ก็มาดูเหรียญกัน มาดูว่ามีเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะแล้วก็จะคุยกันอันนี้ก็จะเป็นพดด้วงอ่ะที่ที่ให้ให้ชม นะคะพดด้วงอ่ะวางไว้ตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วก็อ่ะอันนี้พดด้วงเก็บไปก่อน แล้วก็ต่อจากพดด้วงก็จะมีเหรียญรัชกาลที่ที่สี่เนาะ ที่สี่ที่ สามไม่มีเหรียญมีสี่ สี่สี่รัชกาลที่สี่ เหรียญไหนล่ะ เหรียญรัชกาลที่สี่หาไม่เจอซะงั้น เพราะนั้นมีอ่าอยู่นี่เพราะนั้นมีเยอะแยะเหรียญรัชกาลที่สี่เนี่ยค่ะพระมหามงกุฎ ช้างในพระแสงจักร เหรียญรัชกาลที่สี่ค่ะพระมหามงกุฎช้างในพระแสงจักรเห็นไหมคะอย่างนี้ค่ะเรียกว่าช้างในพระแสงจักรนะคะอันนี้ก็คือพระมหามงกุฎ ก่อนโน้นสมัยโน้นสมัยที่ออกเหรียญแรกๆเลยจะไม่มีพระบรมรูปของ ในหลวงทุกพระองค์นะคะจะยังไม่มีจะเป็น จะเป็นอ่า สัญลักษณ์ของตราประจำรัชกาลของพระองค์ท่านนะคะอย่างรัชกาลที่สามก็จะเป็นมหาปราสาทรัชกาลที่สี่ก็จะเป็นพระมหามงกุฎ รัชกาลที่ห้าก็จะเป็นตราแผ่นดิน รัชกาลที่หกก็จะเป็นอัยราพจน์อะไรประมาณนี้นะคะรัชกาลที่เจ็ดก็ช้างเผือกยืนแท่นค่ะตราสัญลักษณ์ของของแต่ละรัชกาลเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือที่เหรียญที่มองเห็นอยู่ในมือป้านาถนี่นะคะรัชกาลที่สี่ค่ะเขายังไม่มีพระบรมรูปนะคะ จะเป็นช้างในพระแสงจักรและพระมหามงกุฎค่ะ ราคารับซื้อเริ่มต้นนะคะหนึ่งน้ำหนักค่ะน้ำหนักหนึ่งบาทรับซื้อเหรียญละเริ่มต้นนะคะสี่ร้อย เหรียญแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเจอสวยอะค่ะ จริงๆสวยๆป้านาถไม่เคยเจอเออเหรียญสมัยก่อนสมัยนู้นยังไม่มีเฟืองเห็นไหมคะ อันนี้ก็สึกใช้จนสึกแบบน้ำหนักก็คงไม่ถึงแล้วแหละ ค่ะรับซื้อถ้าสึกมากๆนะคะเหรียญไม่สวย ก็ซื้อตามน้ำหนักเงินค่ะ คือ เริ่มต้นที่สี่ร้อยบาท ถ้าสวยๆก็ได้เป็นพันนะคะ ถึงพันค่ะ ถ้าถ้าสวย ตามความสวยแหละ ค่ะ อ่ะ มาดูต่อกันอีกเนาะ อันนี้รัชกาลที่สี่แล้ว สี่แล้วก็มาห้าสิ